น้ำเวลาเราเปิดนะครับ ไอน้ำมันขึ้น ถ้าเป็นอย่างที่น้ำตกเนี่ยธรรมชาติมันเราจะได้กลิ่นธรรมชาติ อันนี้เนี่ย น้ำมันเป็นน้ำบาดาล ผมไม่รู้ว่ามันเป็นกลิ่นอะไรที่มันลอยขึ้นมา เหมือนกลิ่นกำมะถัน กลิ่นก๊าซอะไรสักอย่างนึง ไอน้ำเนี่ย โอ้ทำให้ผมแบบ ได้กลิ่นกรดกำมะถันอะไรสักอย่าง ซึ่งมันเหม็นมาก นะ ไม่รู้ว่ากลิ่นก๊าซกลิ่นกรดกำมะถันอะไร ที่มันหมักมันบ่มเอาไว้นะครับ น้ำมันมาจากทาง น้ำบาดาล กับน้ำหนองยาวนะครับ น้ำทางหนองยาวทางนู้น นี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไอให้จามนะครับ เนี่ยกรดกำมะถันแล้วมันก็ทำให้เรา มีสุขภาพเสื่อมโทรมนะครับ สังเกตนะผมสังเกตผมดมหลายครั้งแล้ว นะครับ แต่ไม่รู้ เราไม่เคยสัมผัสกลิ่นนี้นะครับ เราไม่เคยสัมผัสกลิ่นนี้ เราก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นกลิ่นก๊าซอะไรแต่ที่รู้มันเป็นกลิ่นก๊าซ นะครับ กลิ่นแก๊สกลิ่นก๊าซ กลิ่นเหมือนกับกรดกำมะถันอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมัน เวลาเราได้กินนะสูดดมเข้าไป มันจะทำให้เรามีอาการเงี้ย เหมือนกับคนเป็นไข้หวัด นะครับเหมือนกับคนเป็นหวัด เหม็นมากนะครับ เวลาเราอาบน้ำเสร็จนะ กลิ่นก๊าซพวกนี้มันจะอยู่ติดกับตัวเราแล้วมันก็จะทำให้เรา มีลักษณะ เสื่อมนะครับ ทำให้เราตาลอยทำให้เราแบบ มึนนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า มันมาจากน้ำบาดาลหรือว่ามันมาจากน้ำทางหนองยาวที่ทางประปาหมู่บ้านเขาเป็นคนทำนะครับ